เออตำแหน่งใหม่
ขับรถช่องครับ
<laughs> แล้วคนขับรถไปไหนอะ โอ้โหนั่ง
กระโดดโป้ง โป้งล้มล้มเจ็บ สะดุดเหรอ เก็บสะดุดยังไม่มี โอ้ย ใช่ไม่ได้ดูดิแข็งแรง
โอ้โห
ตัดภาพมา
ตอนซ้อม
สิ่งที่คิด ตัดภาพมาเข้มนอนเนี่ย ประมาณนี้นะ
นั่นไง หล่อลื่น
ไหวไหมคะ ไม่ถามไหวไหมคะ
แม่ แม่
หล่อลื่น
เปลี่ยนมากเลยให้ผมเจ็บ
หยุดกลับไม่ได้
โอ้พี่ล้มเหมือน
ฮัลโหล
เยอะเลยอ่ะ
นี่มันละครตลกหรือเปล่า
ลงอ่าง วู้ฮู้ เลิศ น้ำมันร้อนๆเดือดๆแล้วโยนผมลงไปเลยพี่ วู้ฮู้ประเทศไทย ลงอ่าง วู้ฮู้ เลิศ น้ำมันร้อนๆเดือดๆแล้วโยนผมลงไปเลยพี่ วู้ฮู้ประเทศไทย